สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม นะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาฝึกการไหลลงนะครับ ใหลพิณไหลลงครับ ที่ผมเล่นเกริ่นให้พี่น้องเบิ่งคือหยัง เกริ่นลักษณะของการไหลลงนะครับ ไหลลง เฮาเล่นลายปกตินี่แหละ ท่านใดที่มีลายก็คือเล่น บ่ว่าสิอยู่ในลำเพลินหรือลำแพนหรือลายใดก็แล้วแต่นะครับ ลักษณะของการไหลลงก็คือ ที่เฮาเข้าใจกันทั่วไปนะครับเนาะ ที่เห็นก็คือสิโดดลงมานี่แม่นบ่ ถ้าอยู่ในคีย์ A minor ก็โดดลงมาโดเนาะ ตรงนี้คือตัวส่งนะครับ นะครับ สามบล็อกนี่เป็นอิหยังที่แบบว่าคนส่วนมากเล่นเลยนะครับ แล้วก็ได้ใช้ประจำด้วยนะครับพี่น้อง บาดนี้ สามบล็อกนี่โอเคละ หนึ่ง สอง สาม แม่นบ่ นะครับ สามช่วงนี่นะครับ ได้ใช้ประจำ แต่ว่าการไหลของเฮาเนี่ย มีไหลแบบหลายแบบนะครับ ผมสิแนะนำพี่น้องไหลสามแบบนะครับ มาแนะนำให้พี่น้องลองไปฝึกเบิ่งนะครับ การไหลแบบง่ายๆ ง่ายสุดเลย แล้วก็ยากขึ้นมานิดนึง แล้วก็ยากสุดนะครับ มันก็สิมียากกว่าหั้นไปอีก <laughs> หลายหลายอย่างนะครับ แต่ว่าเฮาเอาส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ลองมาเบิ่งกันครับ ลองมาเบิ่งกันนะ ไหลลงครับ ง่ายสุด นี่คือง่ายสุดครับ สามบล็อกคือเก่านะครับ สามบล็อกคือเก่า ก็สามารถเล่นในลายได้เลยนะ สำหรับท่านใดที่ยังฝึกเร็วบ่ได้เนาะ ลองเบิ่งครับ เอาไปใช้ เอาง่ายๆสุดไปใช้เบิ่ง อันนี้คือง่ายง่ายสุดนะครับ ง่ายสุด ในท่อนไหลลงเนาะ บัดนี้ พี่น้องมาทำความเข้าใจตัวง่ายสุดก่อนเนาะ ง่ายสุดคือ เล่นโน้ต บ่หลายนะครับ เล่นโน้ตได้หน่อยคือ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับ ลักษณะการดีดพี่น้อง ลักษณะการดีดคือ ลง ดีดลงอีกนะ แล้วก็ ลงขึ้น ลง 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 ลงขึ้นลงนะครับ มือขวาเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ ลงลงลงขึ้นลง โน้ตมี5คำนะครับ 1 2 3 4 5นะครับซิมีสะบัดขึ้นอยู่ลูกเดียวเห็นบ่ เนี่ย นี่ครับตัวนี้ นะตอนนี้ก็เลยสิกลายเป็นลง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  ลงลงลงขึ้นลง ลงลงลงขึ้นลงนะครับ นี่คือตัวง่ายนะครับ แต่ว่าการเล่น3บล็อกคือเก่านะพี่น้องเนาะไปได้เลยคือเก่านะบัดนี้มาเล่นตัวที่2คือโน้ตจะเพิ่มขึ้นเป็น6คำนะพี่น้องมาฟังครับ นะ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ นะครับ ลายนี่ บล็อกนี่คือขอนี่แล้วกันนะยากขึ้นมาจักหน่อยนึงอันเนี้ย ใส่เล่นหลายมากๆเลยนะครับที่ว่า ได้ฟังทั่วๆไปนี่เล่นกันหลายแห้งนะครับตัวนี้ก็คือ พบเจอบ่อยที่สุดเลยนะครับ จนที่ว่าแบบคือมือใหม่ขึ้นมาใหม่ๆนี่คือเล่นตัวนี้เลยนะครับ ถ้ามือเริ่มฝึกใหม่ๆสมัครเล่นอยู่นี่สิเป็นตัวที่ผมแหลกที่แรกคือตัวง่าย นะครับ บาดเนี่ย ให้พี่น้องรู้ทั้ง3อย่างนะ อันง่ายแล้วก็อันเพิ่มขึ้นมานี่คือมีโน้ตเพิ่มขึ้น1ตัวแค่นั้นเองนะครับพี่น้องโน้ต ตัวง่ายนี่คือหาคำแม่นบ่ ดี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  บาดนี้ตัวที่6นี่ตัวที่2นี่คือ6คำดี ดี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 นะครับเนี่ย ดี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 นะครับ เป็น6คำฟังเบิ่งครับ นะครับ จุดที่เล่นก็คือ3ช่วงที่ผมบอกก็คือตรงนี้เห็นบ่เนี่ย นะตัวหนึงนี่เล่นคู่นี่เล่น3ตัวเนี่ย3ช่องเนี่ยชุดหนึ่งชุดที่2คือมาตัวเนี้ยตัวหลักแล้วก็เล่น3ช่องอีกชุดหนึ่ง ชุดต่อไปคือตัวเนี้ย ก็มาเล่น3ช่องนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นชุดเป็นชุดของมันอยู่นะ1ชุด2ชุด3ชุดนะครับหรือใช้นิ้วก้อยเข้าไปก็ได้ตรงนี้นะแล้วแต่ผู้ถนัดนะครับ อันนี้คือชุดที่สิเล่น กลุ่มที่ใส่เล่นนะครับกลุ่มโน้ตที่ใส่เล่นแต่ละชุดแต่ละชุดไป3ชุดนะ อันไล่ลงนี่เฮาบ่ยาก อันตัวทรงเนาะ ตัวทรงพี่น้องก็ไปฝึกเอานะครับ บาดเนี่ย กลุ่มโน้ตแต่ละกลุ่มตรงนี้เนี่ย มันจะมีตัวง่ายก็คือ นะครับยากขึ้นมากก็คือตัวที่กำลังคุยกันอยู่นี่คือ นะครับพี่น้อง1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6มันเพิ่มโน้ตเข้ามาพี่น้องมันเพิ่มโน้ตเข้ามาพี่น้องต้องจำเอาสำเนียงนะครับจำเอาคำ ตีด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 ีนะครับ บ้านเนี่ยเทคนิคที่ผมจะบอกคือตัวแรกผมบอกไปเลยนะเทคนิคมือขวาพี่น้องจำเอาเสียงจำเอาโน้ตแล้วก็ไปค้ำหาโดยใช้เทคนิคการดีดแบบนั้นนะครับการดีดเทคนิคที่2นี่คือ ซิมี ลงลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ มันจะเป็น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลงนะครับ ทั้ง3บล็อกเลย ดีดแบบเดียวกันนะครับดีดคือกันนะครับแต่ว่าโน้ตมันสิเลื่อนแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกไปมันบ่พี่น้องเสียงสำเนียงก็เปลี่ยนออกนะครับ อันนี้คือเทคนิคการดีดไหลลงถ้าพี่น้องบ่เฮ็ดแบบนี้ มันสิติดขัดแน่นอน 100% นะพี่น้อง ตรงนี้ได้เทคนิคมือขวาแล้วกลุ่มโน้ตพี่น้องไปจำเอาเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้คือตัวที่2บาดนี้ตัวที่3ครับตัวที่3นี่ตัวยากเอาพี่น้องมาฟังครับ ตัว3นี่เป็นตัวยากพี่น้องบ้านเนี่ย มันสิบ่ยากนะครับถ้าพี่น้องเอาเทคนิคที่ผมบอกเนี่ยไปใส่นะครับคืออย่างตัวที่3เนี่ยเทคนิคข้างขวาคือ ต้อง ขึ้นก่อนนะครับ ฟังไหมครับเอาสั้นๆ นะฮะไม่ เห็นบ่พี่น้อง ทุกบล็อกเนี่ยบล็อกที่1บล็อกที่2บล็อกที่3ทุกบล็อกจะเริ่มต้นจากการดีดขึ้น นะครับเนี่ย ขึ้นครับ จะเป็นการเริ่มจากดีดขึ้นและก็ ลงขึ้นลงขึ้นลงไปเลยแต่เริ่มจากดีดขึ้นนะครับนั่นคือการดีดลงขึ้นลงขึ้นลงกันแหละแต่เริ่มจากการดีดขึ้นทุกบล็อกเลยครับเนี่ย นะครับมันสิมาจบอยู่ที่ลงพอดีแล้วเราก็สิไปเริ่มบล็อกใหม่คือขึ้นนะครับไปจบที่ลงเริ่มบล็อกใหม่ขึ้น นะครับพี่น้องนี่คือเทคนิคของ การเล่นไหลลงนะครับส่วนโน้ตให้พี่น้องไปจำเอาตรงนี้จะมีอยู่8คำนะครับ ตรงนี้จะมีอยู่8คำนะครับเพิ่มโน้ตขึ้นมาอีก2ตัวนะครับข้อแรก5ข้อ2เพิ่มมาตัวหนึ่งเป็น6แม่นบ่พี่น้องเป็น6ข้อ3เพิ่มมาอีก2เป็น8คำ นะครับพี่น้องฟัง1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ อันนี้คือผมใส่ จังหวะช้าพี่น้องมันก็เลยคือง่ายเห็นบ่ จังหวะที่2จังหวะที่3ครับ จังหวะที่ 3 คือสามารถไหลรั่วไปได้เลย เพราะว่าเรา ดีดขึ้นลงไม่หยุดนะครับ เราสามารถเล่นโน้ตต่อเนื่องคือไต่โน้ตไปได้เรื่อยๆ นี่คือข้อดีของการดีดไหลขึ้นลงนะครับ แต่มันมี เทคนิคของมันอยู่เนาะพี่น้องก็เลยต้องอธิบายให้พี่น้องฟังให้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมสิไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่า ตรงนี้ถ้าพี่น้องเฮ็ดบ่ถูกลักษณะหรือว่าไม่ถูกสูตร มันสิติดขัดทันทีนะครับ เพราะว่าคันเฮาเล่นเร็วมื้อใด นะครับ ลักษณะมันจะไม่ง่ายเหมือนช้าแบบนี้นะ นะครับ มันจะเร็วมาก มันจะเร็วมาก มือนี่มันจะเร็วมากนะครับ แต่มือขวาเฮาเหมือนเดิม นะครับ คือเทคนิคขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากการดีดขึ้นดีดขึ้น ตัวเริ่มมันนะ บัด ที่ซ่าๆกะ ที่ง่ายๆกะ นะครับ ตัวง่ายสุดกะ เพราะฉะนั้น ทุกตัวเนี่ยเอาไปใช้ได้ทั้งเบิดเลยนะครับ ใช้ได้ใช้งานจริงได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็สิมีการเหมือนกับว่าโน้ตหน่อยก็ฝึกง่าย โน้ตหลายก็ฝึกยาก เพิ่มโน้ตขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคของการฝึกพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันลองเบิ่งนะครับเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ครับ 14 นาทีกว่าๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวค่อยพ้อกันครับ สวัสดีครับผม